สวัสดีครับพบกับต้นเซอร์วิส 2020 เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวจะมาลับคม ตัว ใบตัดหญ้านะครับ ตรงนี้เป็นใบแถมมากับเครื่องนะครับเป็นใบเหล็กธรรมดานะครับตัดไปได้สักรอบ2รอบนี่ก็ใบโกงอนะครับเริ่มไม่คมนะครับไม่อยากซื้อใหม่นะครับยังไงก็ต้องใช้นะครับก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวลูกหมูนะครับนี่ใช้เป็นใบขัดนะครับในการลับคมตัวใบตัดหญ้าวงเดือนตรงเนี้ยนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ เหมือนได้ใบใหม่นะครับ เหมือนได้ใบใหม่แต่ว่าถ้าขัดไปเรื่อยๆก็จะสึกไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะใช้จนหมดนะครับค่อยซื้อใบใหม่นะครับ ทุนแรงนะครับไม่ต้องใช้หินมาขัดเสียเวลานะครับซื้อใบขัด ใบหินขัดมานะครับก็ใส่กับลูกหมูนะครับแป๊บเดียวเสร็จนะครับนี่ทุนแรงเราได้เยอะ นะครับเดี๋ยวไปลองตัดกันดูนะครับ นะครับก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ต้นเซอร์วิส 2020 ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ